ซิดไอ้ กินนมดีเนาะ กินนมดีเนาะ
ดีดี
โอ้ไม่ไม่แอมตัวไม่แอมตัวเออนี่
ตัวนี้มันอยู่
ไปวันน้ำเครื่อง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมไป ดูวัวที่ ลูกแฝดสามตัวนะครับ ก็เป็นเรื่องแปลกนะครับเกิดเกิดอยู่ที่บ้านกองลอยตำบลบุษรีอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่วันนี้นะครับ ไปเจอกับเจ้าของวัวนะครับชื่อนายประสิทธิ์ปวนลองนะครับ นะครับนี่คือเจ้าของวัวครับ
สวัสดีครับ
แพนเข้าไป ครับ
คือถ้าไอ้แดดฮ้อนเนี่ยมันมันเหมือนมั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 นเพราะว่ามันชาร์จพลังจากอาทิตย์หรอก เอาขอนนอน มันเป็นอย่างนี้ไปเขย่ามันเออใช่มันมันเป็นของของมันเนาะ ที่ว่า
ไปทางพุทธตัวไปทางพุทธตัวแม่รถไปรถมา
อย่างที่เขาว่าเนาะมันใหญ่ลงไปเขาคิดว่า มันใหญ่ยิ่งเหลือเออ นมดีกว่า